5าล้านครับสร้างบ้านให้แมวอยู่ซื้อบ้านหลังนี้เลยใช่คือแล้วรอที่จีนเขาขายในตัวละล้านก็ไม่ยุ่งกันโอ้โัวนี้้านเหรอก็คือคนจีนมาขอซื้อแต่าไม่ได้ขายขอซื้อคือห้าแสนเคยมีช่วงหนึ่งแบบมาถึงอะไรเงี้ยแล้วก็น่าจะติด เชื้อหัดใช่ห,หัดแมวหัดแมวเลยเหรอสมมติมีน้องแมวตัวหนึ่งติดมามันไปเันเครื่องเลยโอ้ oh. นะสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต่าเลยนครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับมาที่ฟาร์ม Dream Catary นะครับเป็นฟาร์มแมวที่มีเอกลักษณ์ก็คือว่าเป็นฟาร์มแมวนำเข้าถ้าคุณอยากได้แมวแบบไหนสามารถบอกเขาได้เลยเขาสามารถหามาให้คุณได้นะครับเดี๋ยววันนี้ไปเจอพวกเขาเลยครับสวัสดีครับ จ๋เอ๋โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ไปแล้วก็พี่เนยนะครับน้องนาธานมันสกินโนหนึ่งของประเทศไทยโอ้โหมาต้อนรับเลยโอ้ข้างในสวยมากนี่ฟาร์มแมวหรือว่าคาเฟ่แมวกันแน่เดี๋ยวเข้ามาเลยครับมาโอ้โหสุดยอด สวัสดีครับสวัสดีครับผมแนะนำตัวหน่อยนะครับชื่ออะไรกันบ้างมีชื่อหน่อยคับสปไปค์ครับสไปค์ใช่ครับสองคนนี้เป็นเจ้าของฟาร์ม d รี a มแคทเทอรีใช่ค่ะแต่ไม่ใช่พี่น้องกันใช่ไหมฮะไม่ใช่เลยหน้าค <c oughs> ล้ายกัน <c oughs> ค่ะน,นี่ทุกคนนี่คนขอนแก่นนะนนกนี่คนกาลสิน ปาดการเรียนโรงเรียนประถมมาโรงเรียนเดียวกันสิทธิ์น้องรุ่นน้องสิทธิ์น้องแต่ได้วนมบเจอกันอยู่ที่กรุงเทพเพราะว่าน้องแมวใช่ไหมครับและนี่คือออปปาทัชชี่ก็เคยมาเอาน้องแมวแล้วอ่าถ้าใครได้ดูคือคลิปของตัวน้องลิซ่ากับบาบาร่าก็เป็นของที่นี่ทั้งคู่เลยค่ะสองตัวเลยใช่ค่ะออปปาเดี๋ยวจะมาเอาอีกนะหาแฟนให้บาบาร่ากันอยู่แต่เรามาก่อนเรามาก่อนอันนี้เรามาที่นี่สตูนี้ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับใช่ครับก็คือที่ ที่ดีสตูเพราะว่ามันเหมือนสตูดิโอมากนะครับจัดองจัดไปมีเรค่อเลชั่นสวยงามมากถามก่อนเลยว่าทําไมถึงตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่นี่ครับด้วยความที่ว่าบ้านหลังเก่าอ่ะเราเช่าอยู่เราทําห้องน้องแมวแต่ว่าเราทําได้แค่ห้องเดียวเราไม่สามารถเหมือนกับว่าไปวิวอะไรของเขาได้มากเพราะเราต้องเปลี่ยนคืน สุดท้ายเราก็เลยตัดสินใจซื้อบ้านแล้วก็เหมือนแบบสร้างบ้านให้แมวอยู่ซื้อบ้าน <c oughs> หลังนี้เลย <c oughs> ใช่กี่ชั้นครับทั้งหมเป็น3ชั้นครึ่ง3ชั้นครึ่งโอโ้ชั้นล่างจะเป็นเหมือนของน้องแมวนำข้าวน้องแมวกับตัวแล้วก็ชั้น2อก็คือเป็นเพนเฮาส์ก็คือเป็นน้องแมวผู้ชายที่เลี้ยงอยู่ด้วยกันชั้นบนอีกก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นห้องของน้องแมวที่เตียงผสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เน้นหลักที่แมวให้แมวอยู่สบายก็คือฟางบ้านให้แมวอยู่คนอยู่ยังไงก็ได้เนี่ยท่านแมวจะเป็นอย่างนี้นะบคุณผู้ชมครับแต่นี่ทําฟาร์แมวมากี่ปีแล้วครับประมาณ 3- 4สีปีละค่ะสามสี่ปีก็ไม่นานนะแล้วทําไมถึงได้มาทาฟาร์แมวเริ่มต้นจากตอนแรกคือเหนื่อยอยากเลี้ยงแมวทีนี้พอเพิ่งเรียนจบปุ๊บเราก็ซื้อน้องแมวตัวหนึ่งเป็นน้องแมวนำเข้าแต่ว่าทีนี้น้องเหมือนพอตอนมาถึงอ่ะเหมือนกับไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่แล้วก็เหมือนแบบป่วยมาอะไรเงี้ย Uh huh. พอเราเริ่มแบบอยากเลี้ยงตัวที่2เราก็เลยลองนําเข้าเองเข้ามาทําให้ได้รู้ว่าเออโปรเซสในการนําเข้ามาเนีย่ยมันต้องทำอํำยังไงน้องถึงจะต้องตรวจสุขภาพยังไงต้องดูแลเขายังไงหลังจากที่เขานําเข้ามาเราก็เริ่มมีแบบเพื่อน,อนๆคนรู้จัก<ๆ>ก็แบบอุ้ยตัวนี้นําเข้ามาเองหรอทําแบบทายังไงนําเข้ามาให้หน่อยแตะจวกก็ช่วงที่เป็นโควิด คนอยากเลี้ยงแมวเ <c oughs> <คน S 1> ยอะมาก,ก,มากช่วงนั้นีที่แลปีใช่แล,แล้วคือเราอ่ะเป็นคนต่างจังหวัด้องแมวล,ลงที่สุวรรณภูมิกรุงเทพแล้วเราไม่สามารถเหมือนกับว่าเราต้องเอาเขาอ่ะกลับไปที่ขอนแก่นเพื่อเลี้ยงแล้วค่อยส่งลูกค้าอย่างเงี้ยมันค่อนข้างลําบากเราก็เลยตัดสินใจย้ายมาที่กรุงเทพเลยตัดสินใจย <c oughs> ้ายมาอยู่ในพ่อแม่อีกแล้วใช่ปกติเราจะขึ้นขึ้นลงกรุงเทพทุกอาทิตย์เพราะว่าต้องมารับแมวหลังๆก็เลยที่ว่าผมคข่าน้ำมันไปกลับรอะไรเงี้ยมาอยู่นี่เช่าบ้านคุ้มกว่าคือการที่เขาเดินทางมาจากต่างประเทศแล้ว ก็ต้องแบบขับไปต่างจังหวัดอีกอะเราว่าเขาเหนื่อยเราก็เลยแบบกลัวแมวเหนื่อยเออใค้มันรู้ไปก็เลยตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ใช่ครับคือบิ้สามชั้นนะฮะของผมบิวแค่ห้องเดียวเนี่ยก็หมดไปหลายแสนแล้วอันนี้สามชั้นบอกได้ไหมตัวเลขสามชั้นคร่าวๆจริงๆคือตอนที่เสร็จอยู่ประมาณสองชั้นครึ่งครับเท่าไหร่นะครับประมาณก็สาม ถ้าถ้าไม่รวมแบบเหมือนกับว่าพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยค่ะคือค่าเบี้ยอยู่มาสามว่าแต่ถ้ารวมพวกแบบของใช้ต Lang ่างๆของตกแต่งอะไรเงี้ยของแมวด้วยใช่เปิดห้าห้าล้านครับ ธาตุแมวที้อันนี้ที่หลังนี้คือของแมวครับหลังนี้คือของแมวตู้ข้างหลังตรงเนี้ยไม่มีเขาจะเป็นโล่งหมดเลยแล้วเราก็คือก่อเพราะว่าอยากได้ตู้ตรงนี้อยากได้ผนังตรงนี้อันนี้เหรอประตูก็ยังเป็นประตูหัวแมวนะเออเป็นหน้าแมวขนาดโต๊ะเนี่ยโต๊ะวางของนี่เป็นแมวถืออันนี้หน้าร้านเขาอมีห้องอาบน้ําด้วยโอ้โหครับเชิญครับพี่ไปอันนี้เราคิดว่าอยู่คลินิกนะมีอ่างมีอ่างแบบ สวยงามมีเครื่องทำน้ำหุุนให้ด้วยแชมพูทุกอย่างมีหมดเลยทำไว้ทำไมครับเนี่ยเอาไว้อาบน้ำก่อนสมงลูอ๋อให้ลูกค้าไ่เห็นได้ด้วยอ๋อเป็นกรุ밍ไปอาบเองป่ะครับอาบเองครับคือแต่ก่อนอ่ะเราส่งน้องไปอาบที่ร้านแล้วพี่ีร้านที่เราไว้ใจเขาอ่อยู่ไกลมันเหมือนกับว่าน้องเดินทางค่อนข้างนานเนี่ยค่ะเรากลัวเขาเครียดก็เลยแบบไปเรียนแล้วก็มาอาบเองไปเรียนมาด้วยเรียนอาบน้ำแมวดูดูดูครับดูก็รู้ นามู man, ออุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาโกรธเขาโกรธขอโทษครับขอโทษครับเจ๋อหรุขอโทษครับขอโทษครับ แต่หน้าเขาก็บ่งบอกอารมณ์ได้เลยนะอ้วนมากงับเลยรอรอแม่แบบหน้าอย่างเงี้ยหน้าเฟี้ยนหน้าเฟี้ยนหน้าโกรธตลอดเวลาแบบเหมือนหุ่นยิบเราตลอดเวลาเนี่ยใช่ค่ะสวยจังเลยอ่ะตัวคือในเจียจะมีน้องเป็นบิ a u t ช็อตแฮร์ตัวนึงสีแบบเนี้ยที่ดังๆของเกาหลีชื่อชื่อ brow sugar อ่า b r o ก s u g สีนี้เลยใช่ค่ะตัวนี้มีคนจองเลยอ่ะมี่แหละมีแล้วเดี๋ยววันนี้ต้องย้ายบ้านแล้ววันนี้ย้ายบ้านแล้วเหรอคือตอนแรกจะย้ายบ้านก่อนนานี้แต่ว่าอยู่รอพี่เต๋าก่อนจริงๆริงยัง มาอยู่ให้อยากแล้วจากไปตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยเราอะเท่าไหร่แสนสามแต่สวยมากสวยสวยเลยนะคือฟอร์มเป็นฟอร์มผู้หญิงตอนที่ยังไม่หีเวคืออย่างนี้เลยเซเลน่าก่อนหน้นี้ก็จะประมาณนี้แต่คิดดูว่าลูกก็มีเหมามาแบบนี้เหมือนกันใช่แต่้าเฟียกดอะไรอะกดอะไรอะเป็นแมวที่แบบหน้ามีคาแรคเตอร์มากเลยเป็นเหตุี โอ้โหพี่น้าพี่นาเดี๋ยวมามาปล่อยนะครับทำไมถึงตัดสินใจแบบทุ่มเทกับธุรกิจตรงนี้ครับด้วยความที่เหมือนเป็นแพชชั่นอย่างหนึ่งด้วยครับจริงๆริงเนี่ยชอบเลี้ยงสัตว์ตั้งแต่เด็กด้วยความที่รู้กันนะว่าเราเราอยู่กัเไรสินแต่เราไปเรียนต่างจังหวัดอะแล้วเราแบบเหมือนไม่มีเวลาให้เขาเราก็เลยเพิ่งแบบจะเริ่มมาตัดสินใจเลี้ยงได้ตอนที่เรียนจบแต่ว่าคือที่บ้านะอะ ยาที่กรุงเทพก็จะเลียงแบบแมวจอนจัดมาจอนจัดแบบ3 0มสตัวตลอดทาให้เราแบบผูกพันก<อ>ันก่อนการที่เราแบบอยากมาทําธุรกิจนำเข้าแมวเพราะว่าเราอยากปรับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหลังจากที่เขานําเข้ามาไม่ใช่ว่าเหมือนกับบินมา6-7ชั่วโมงอื่นในบล็อกขี่ในบล็อกแล้วก็มาถึงก็แบบย้ายบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่แม่ที่นําเข้ามาเป็นสายพันธุ์อะไระที่นี่จะโฟกัสที่มันกินเป็นหลักมันนกิเพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวด้วย <นะ S 1> แต่ว่าที่ลองลงมาก็จะมีเป็นป่าล็กดอกับน้องบิทิชชันแฮร์ค่ะ จริงๆแร็กดอก็ขาสั้นไม่ใหม่ๆแร็กดอเป็นขายาวเอาขายาวแต่ว่าตัวที่โอป้าตัวที่โอป้าไปอ่ะคือเหมือนเป็นแล็กดอขาสั้นจริงๆคือน้องเขาเป็นมินูเอตก็คือเป็นเป็นมันสกินผสมกับเปอร์เซียแต่ว่าสีของเขาอ่ะเป็นสีเหมือนน้องแร็กดอเป็นมันสกินคือเป็นสายพันธ์ขาสั้นไปผสมกับน้องแมวเปอร์เซียทําให้ได้แบบเป็นขนยาวแล้วก็จะหน้าหวานๆหน่อยแต่สีของพี่ทัยจะหายากเพราะว่าเป็นสีที่แบบเหมือนน้องแมวแล็กดอเลยอ๋อสู้มากคูงมาก่างว่า ่ายากมาเลกครูจริงๆใช่เจอแล้วโอ้โหคนนุ่มมากเราไปเจอมาแล้วใช่ครับเจอไปเจอมาแล้วไปหาป้าที่บ้านมาแล้วตอนนี้กี่ตัวครับตอนนี้ในบ้านตอนนี้มีประมาณ10กว่าตัวค่ะแต่จริงๆคือเลี้ยงเองไม่ได้เยอะเพราะว่าด้วยความที่เราอเลี้ยงเป็นลูกเลยเราก็จะมีปีดเองอยู่แบบไม่กี่คู่อะไรอย่างนี้กำลังจะมีลูกก็เป็น น้องแมวที่พาไปประกวดบ่อยๆตอนเป็นเป็นมันกินแรงหนึ่งในไทยตอนนี้แรงหนึ่งก็คือนโนหนึ่งโน,ๆๆนงหนึ่ง,งก็คือคะแน <c oughs> นคะแนน,นน้องเยอะที่สุดตอนนี้อะ,อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไม่ค่อยมีคนเอามันกินที่เป็นเหมือนแบบว่าทรงหมีไปประกวดคือด้วยสแตนดาร์ดดั้งเดิมของเขาจะต้องหน้ายาวแต่ว่าเราอะชอบหน้ารักเราก็เลยเลี่ยงแบบทรงหมี แล้วก็อยากดันเขาให้แบบได้ออกงานประกวดได้เจอเพื่อนอะไรอย่างนี้ปะ้ะน้อง,งาานาธาน้อง,งาาน,น้อง,งาาน,นองงาธานนะฮะหัว <c oughs> หัวนี่กลมบล็อกเลยแล้วก็ อันนี้สั้น like, จุดเลยน่ารักมากนะครับอนนี้พี่ต่อมาถูกวันเพราะว่าจะมีน้องที่พร้อมใหญ่บ้านก็คือเราเรานําเข้ามาเองแต่ว่ายังไม่มีเจ้าของเรามีแต่คือจะมีแต่สีแรแๆทั้งนั้นเลยจริงมากใช่ใช่เพราเมื่อกี้เพิ่งเห็นขาสั้นสีสีไรแลกไรแลกใช่ อันนี้ก็หายากตัวนี้เด่นมากพี่ดาวเข้ามาเห็นตัวนี้ก่อนเลยี่ยชอบตัวนี้เลยใช่ไม่เคยเห็นสีนี้ที่ไปเพอุ้มโชว์ได้นะครับได้ครับอันนี้ก็จะขาสั้นกันทำแต่เป็นผู้หญิงผู้หญิงมัสวยเชื่อชื่อมั่ว่างค่ะเหมือนม่วงอายชื่อตรงเลยหน้าสวยคมมากเลยอ่ะมันม่วงเป็นสีอะไรเนี่ยเมื่อกี้หลับอยู่นะฮะแต่พอไปเรียกปุ๊บมาเลยทันที บางคนแบบกว่าจะตัดสินใจได้คิดแล้วคิดอีกถ้าถ้าเอาป่วยมาแล้วฟาร์มทิ้งทํายังไงอันนี้พูดจริงๆนะว่าบ้านเราอ่ะก็จะมีแบบปล่อยไปเลยก็มีขายแล้วขายเลยอะไรเงี้ยทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเป็นเคดิตเป็นสิ่งสําคัญที่สุดเราต้องการบริการลูกค้าให้เต็มที่ที่สุดให้เขาประทับใจแล้วก็อยากที่จะกลับมาซื้อซ้ำถ้าเคดิตดีก็บอกต่อกันได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อระหว่างดูน้องแมวด้วยดีกว่าอยากเห็นน้องแมวแล้วเห็นน้องแมวแล้วเนี่ยเนี่ยตู้เนี่ยโหโซนมากเลย ไม่จนหลับแล้วใช่ครับป้าเราไปดูกัวนี้ก่อนแล้วโอ้ยนี่ตัวนี้สวยมากอันนี้ตัวเมียใช่ไหมครับเป็นตัวผู้ครับตัวาูเหรอทำไมน่าหวานมากน่าเดือนแต่ว่าน้องหล่อมากๆเลยคนนี้เป็นซิลลิงครับอันนี้คือเลี้ยงเองหรือว่า ทำพร้อมส่มคืออะไรทำพร้อมส่งืมคือือกครสามารถเข้ามาดูได้แล้วก็มาเลือกได้แล็คดอนนี่นิสยงังไงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คือที่อ้อนมากอ่ะคนนี้พี่ต่อรองอุ้งได้เขาจะตัวเหลวแบบเหลวเลยในอ้อมกอดของเราพอดีเพิ่งมาอาจจะขนล่วงลวงไปเยอะอก่อหอันนี้คือแน่นมากอันนี้กำลังปรับอุ้ยอยู่ให<า>้เขาอยู่ตัวเล็กนิดเดียวแต่ขนฟูใช่ตัวเหลวเลย แมวที่บ้านพี่ต๋อไม่เคยอุ้มหนังนี้ได้เลยโอ้โหสวนจริงๆตัวนี้เท่าไหร่ครับพร้อมส่งถ้าตัวนี้เป็นเสกเป็นเลดชกวดค่ะตัวนี้จะอยู่สองแสนห้าใช่แต่สวนจริงจริงจริแพทเทิร์นของน้องแล็กดอค่ะยังไงับอธิบายได้เลยจะมีมงกุฎ ตรงเนี้ยเราเวลาโชว์เวลาพาไปหากรรมการเขาก็จะดูว่ามงกุฎเปรตหรือเป,เปออล่าอย่างเนาะคนนี้เราจะเห็นว่าเป็นสามเหลี่ยมแบบชัดเจนเลยแล้วก็มีตาแบบตาฟ้าแบบตาเพชรเหลวจริงๆมากกว่าความแบบว่าความสวยของน้องก็คือนิสัยของน้องคือน,น่ารักมากมาก,มากออโอ้โอดอกดอกดอกงามแล้วเริ่มงามแล้วเริ่มงามแล้วเหมือนเคี้ยวห้าเดือนเองคันแฟนเนขาจะไม่ค่อยไปไหนอะไรวิ่งวิ่ง สักพักหนึ่งก็จะแบบกลับมาหาเราแล้วแต่ยังไม่มีคนอันนี้ไม่มีคนจองเลยครับใช่เพิเข้ามาได้สักพับ ยังไม่นานมาเพิ่งเพิ่งกักตัวครบไม่นานแล้วเราไม่เก็บไปเลี้ยงเองหรอฮะทำไม่ไหวต้องถามเจ้าของบ้านแบบอนุญาตไหมตำนานทานนะฮะนี่เจ้าของบ้านเขายืนมองเลยเออพูดถึงเจ้าของบ้านแล้วมาเลยท่านกันว่าเขาจะติดเหนื่อยกับพี่ไปมากถ้ารอล็อกแมวตัวใหม่มาช่วงเนี้ยช่วงเด็กๆเขาไม่เป็นไรแต่พอเขาเริ่มโตอ่ะเขาเริ่มแบบไม่อยากอยู่ร่วมกับตัวอื่นอ่าเราก็เลยแบบทาได้แค่เอาเขามาแบบให้ชุ่มชื่นหัวใจตัวเองได้เตอนน้องหน่อยแต่เขาก็รู้นะครับ ว่าเอามาแค่เฉยไม่ได้วันเลี้ยงใช่ไหมใช่เล่นมันเลยตัวนี้นี่ไงมาแล้วเจ้าของบ้านเน่พูด <c oughs> ถึงมาเลยรองน่าทานจะเป็นมันกินฟอร์มบิชีส์ค่ะก็คือผสมมาพ่อเขาจะเป็นเป็นเหมือนบิชีส์ช็อกแคร์คมีเสียงา่าของตัวเองไหมคะเรา ต้องให้พี่ไปพากแล้วยังไม่ได้พากเลยครับเพิ่งทำช่องเพิ่งทงช่องลยช่องอะไรครับช่องอะไรเอ่ยช่องชื่อน้องหน้าทางนะคะเป็นเจ้าของช่องเลยเราอะซีอู๋เจ้คุณแม่แฮปปี้ไหมเจ้คุณแม่แฮปปี้ไหมกัดแน่เลยแฮปปี้แฮปปี้แฮปปี้จะกัดเนาะตัวแฮปปี้กันตัวนี้คือตัวตัวแรกๆที่เอามาใช่ไหมครับใช่ค่ะอายุเท่าไหร่แล้ววันที่22คูขวบค่ะ ลักษณะยังไงครับอ่าโนหนึ่งเนี่ยนะฮะฟอร์มของโนหนึ่งนะฮะตอนเด็กๆกับตัวเขาจะขาวมากเลยอ้าขาวเหรอแล้วจะมีลายแค่แล้วจะเป็นลายคล้ายๆเซเลน่าเนี่ยครับจะแบบเซเลน่าเลยแตอนี้คือเซเลน่าพออายุเยอะแล้วเหมือนเราไม่แม่นเรื่องอุณหภูมิเรื่องความร้อนบางทีก็ทําให้เขาอะดำคือแมวสีคอลเลอร์พอยท์อะสีเข้มตามอุณหภูมิอใช่ครับมันจะอุณหภูมิยิ่งยิ่งร้นสีได้ด้วยใช่ครับสีเขาจะเข้ม้ใช่ครับอันนี้อาจจะต้อง ถ้าใครไม่มีความรู้ว่าจะต้องศึกษาด้วยนี่มาถามได้ตอนที่สื่อตอนแรกอ่ะพี่ไปเห็นแต่หางแต่ว่าอยากได้เลยหางงี้นี่หรอใช่ก็คือเห็นแค่หางเงี้ยติดแล้วเอาเลยใช่คือเราชอบหางที่เป็นแรคคูนแล้วก็มีความแบบเป็นพวงพวงอันนี้อันนี้แฟนกันเออ๋อเป็นแฟนกันเหรอแฟนกันเขารู้นะว่าเขาเป็นแฟนกันแต่ว่ายังให้กัดกันไม่ได้รักกันยังนะน้องน้องจะโตแล้วลูกน้องจะโตแล้ว คือเขาเขารอตั้งแต่เซเลน่ามาถึงประมาณสี่เดือนตอนนี้กําลังจะครบขวบก็คืออดทนรอน้องโตให้ฮีทอีกรอบนึงก่อนใช่ค่ะไม่ใช่อดทนร้องโตหรอครับพี่ถามไปแล้วไปวอา์ลรอแท่นอยู่ทุกคนคงงงนะว่าคือแท่นอะไรพี่ไปอธิบายนะครับคือแท่นอะไรฮะเป็นแท่นผสมแมวมันขึ้นครับเป็นแท่นที่จะให้แมวมันกินผสมพันกันเนี่ยครับนั่นฮันเขาขาสั้นมากสมควรได้ขึ้นนเฮึด นค่อขาแล้วขาก็จะเลยไม่ถึงพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องมีแท่นที่เป็นรูปทรงยานะครัวางลงไปให้ตัวเอยอยู่ใช่แล้วข้างๆอ่ะจะยกระดับพื้นขึ้นมาเพื่อให้น้องยืนขึ้นมาให้ดูแล้วครต้องใช้แท่นนะลูกแท่นต้องใช้แท่นนะครับสั้นมต้องใช้แท่นครับผมสั้นเกินไปอ๋อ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 า๋ออ๋ีอ๋อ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  ใช่เป็นฟอร์มปีติดแต่คือตอนนี้คือน้องกัฟอร์มดรอปเพราะว่าฮีดไปแล้วสองรอบสามรอบอรใช่แต่ว่าก่อนห<ม>น้านี้เดี๋ยวส่งรูปให้ดูซึ่งเราแบบทำหมันน้องก็จะกลับมาคืนฟอร์ม,มเดิมคือตัว,ต,วตัวน้องแมวผู้หญิงอ่ะเขาจะฮีดแล้วฟอร์มตกได้เยอะกว่าแมวผู้ชายนาทานนี้เท่าไหร่ตอนนั้นเอามาก็ทานประมาณหนึ่งกว่าแต่ผก็่ัแต่ว่าผมโนหนึ่งเลยครับตอนนี้ ค่าตัวเพิ่มนะฮะค่าตัวเพิ่มนะเพราะโนนหนึ่งคือมีคนจีนมาขอซื้อแต่ไม่ได้นาอขอซื้อไม่ได้ขอซื้อเท่าไหร่สามสามตอนนั้นถ้าแสนก็สามสช่ขอซื้อคือห้าแสนคือคือโอ้โหโอเคโอเคขอซื้อคแต่เหมือนเขาแวะมาฝากใช่ค่ะคือเราเลี้ยงเป็นลูกแล้วใช่ไม่มีทางให้แน่นอนตั้งชื่อแล้วอ่ะมีพระจันทร์ด้วยด้วยใช่พระจันทร์นะครับนี่ก็เป็นชั้น จริงจะเป็นชั้นที่เป็นโต๊ะกินข้าวแต่ว่าพอดีสั่งทาโต๊ะไม้แล้วมันมาไม่ทันมันก็มีห้องแมวตรงนี้อีกแบบสไตล์ญี่ปุ่นใช่ค่ะอนาคตจะเป็นห้องผสมแมวหรือว่าเป็นโรงแรมไว้รับเป็นห้อง้ีง v ทีห้องใหญ่อ๋อแล้วตัวนี้ก็ดูได้ดูวิวได้ก็จะแบบน้องก็จะสามารถแบบนั่งดูมองมันั่งได้อที่โนอากับนาธานขึ้นมาสองเราก็คือตรงนี้นี่เองใช่คนี่ไงนี่คุยกันละนี่เโนอาใช่ครับใช่อ เดินเดินสวนกัน uh huh> เดี๋ยวเราจะไปดูอีกชั้นหนึ่งไฮไลท์เหมือนกันเป็นห้องนอนห้องนอนของแมวหรือของคนครับก็บอกว่าอยู่ด้วยกันรู้คนากสาวคนแรกค่ะคนแรกของที่นี่เลยใช่ไหมครับมันกินขายาที่บอกใช่ครับมันกินขายาชื่อน้องสโนว์ของสโนว์นี่อยู่เพนท์เฮาส์เลยอ่ะ สึกว่าที่นอนแมวนี่จะใหญ่ของคนนะคือจริงๆเราปล่อยค่ะเหมือนกันไปที่กับห้องนอนก็แค่นี้ห้องนอนแมวเท่านี้มาดูห้องแมวครับคือมันเป็นขนาดที่เราเข้าไปอยู่กับเขาได้จริงปะเข้าไปได้เลยใช่ไหมเข้าไปได้เก็บได้เลยค่ะเพราะว่าแข็งแรงมากเนี่ยประมาณร8 0ดได้เนี่ยสูงเพดานก็มีพัดลมให้เขามีอ๋อมีพัดลมจริงงก็เปิดแอร์ยี่สิบใช่ก็คือเปิดตลอดแล้วก็ แม่บ้านทำความสะอาดนี่คือเครื่องดูอากาศมห้องน้ามีสามที่อ๋อก็คือถ้าเราปล่อยให้เข้ามาเขาเข้าตรงนี้ได้แต่ถ้าอยู่ในนี้ก็น้องข้างในใช่ครับปกติก็ปล่อยแต่จะมีน้องตัวผู้ที่เขาฉี่อะไรเงี้ยถ้าบางทีเราไม่อยู่บ้านเลยไม่มีคนเป้าเลยก็จะให้น้องอยู่ในตู้แล้วก็เปิดัดลมให้น้องด้วยมีวิวตรงนี้อีกใช่ไหมครับเปิดมากยังไงเอ่ยเปิดได้หมดเลยถ้าเปิดให้ดูหน่อยอ่าเกาดมาเป็นแมว อยู่ถูกบ้านก็อย่างนี้แหละธนูลูกนี่แหละฝรั่งนะลูลกเราเป็นฝรั่งฝรั่ง,งอันนี้ก็จะเป็นสีเป็นซิมเวอร์พอยค่นะคะซิมเวอร์พอยนะครับจริงๆตู้เป็นตู้ที่ก็ของที่ทำบอกว่าเป็นไซส์ใหญ่ที่สุดที่เคยทำมาคเพราะว่าการจะแบบเหมือนิวอะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นตัวมันค่อนข้างยากอ๋อมีข้างล่างอ<ต>ีกใช่ไหมฮะอันนี้เก็บของซึ่งของคนก็คือแค่เครื่องเงิน แหมดแล้วทั้งบ้านมีของคนแค่นี้ะที่เดียวสองชั้นก็คือของแมวหมดใช่ชาแมงท่านแม่ของจิวันนี้ข้อมูลแน่นมากให้ฝากร้านอีกสักทีดีกว่าว่าถ้าอยากมาดูแมวอยากได้แมวเนี่ยต้องไปเข้าที่ไหนติดต่อได้ยังไงติดต่อเราได้ยังไงก็จะเป็นไลน์แอนะครับเป็น d ีมด็อกกับแคทนะครับผมหรือว่า เซิร์ชทิกต็อกมันกินไทยแลนด์ก็ก็จะขึ้นเหมือนกันครับโครงการก็อยู่ตรงทีโอร่มเก้านะครับชื่อร้านดีมแคทเทอรีนะครับเดี๋ยวจะมีป้ายมาเล็กทีไลยโอเคมีในแฟนเพจไหมครับแฟนเพจเฟซบุ๊กใช่ไหมครับใช่ครัดีมแคทเทอรีนะคะได้เลยเดี๋ยวจะขึ้นให้ทุกช่องทาง ใน t i k t o กอจจะมีพวกวิดีโอส่งน้องแมวแล้วก็จะได้เห็นน้องแมวตัวจริงเวลาแบบไปส่งลูกค้าว่าอ๋อนำเข้ามาแล้วเนี่ยฟอร์มตัวจริงเป็นแบบนี้นะข้าง้งเยอะสามารถจะไปติดตามได้ถ้าอยากเห็นวิดีโอใน TikTok เลยใช่ครับ m ันชิกล์ไทยแลนดใช่ครับถ้าอยากได้แมวคุณภาพดีนำเข้าก็ติดต่มที่เราได้เลยอยากได้แบบไหนบอกได้ใช่ให้ได้เลยครับโอเคแล้วอย่างใบเพรอย่างเงี้ย อ่ามีครับโอเคถ้าอยากได้ก็บอกได้ใช่อ่าโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากมากเลยนะครับพี่ไมค์กับน้องเนยนะครับวันนี้ที่ให้มาเยี่ยมชมเลนพี่อาร์มขอบคุณมากเดี๋ยวได้มีโอกาสได้กลับมาอีกได้ให้ตายเลยครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแชร์ไปเยอะๆเลยนะครับสำหรับท่าแนทุกคนเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย